สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมสราวุธชัยดี ศิลปินนักสื่อสารนักบริหารและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเลิกจ้างครับ สำหรับใครที่เป็นนายจ้างจะต้องศึกษาเรื่องนี้เอาไว้นะครับ เผื่อเวลาที่จะต้องเลิกจ้างลูกจ้าง จะได้ไม่ทำผิดกฎหมายนะครับ และสำหรับใครที่เป็นลูกจ้างก็ต้องทราบเอาไว้เช่นกัน ถ้าไม่ทราบข้อนี้ก็จะทำให้เสียผลประโยชน์ไปเลยทีเดียวนะครับ ปัญหาของการเลิกจ้างนะครับ มักจะเกิดขึ้นเมื่อนายจ้างมีความจำเป็นที่จะต้องลดจำนวนพนักงานนะครับ หรือลดขนาดของธุรกิจ หรืออาจจะมีเทคโนโลยีเข้ามาแทน ก็ทำให้ไม่ต้องใช้คน ก็จะมีเรื่องของการเลิกจ้างนะครับ ในส่วนของการเลิกจ้างตรงนี้นะครับ ผมจะพูดถึงการเลิกจ้างโดยที่ลูกจ้างไม่ได้ทำผิดข้อบังคับของบริษัทนะครับ เพราะถ้าไม่ชี้แจงแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้สับสนนะครับกับการไล่ออกหรือว่าเลิกจ้างแบบที่ลูกจ้างมีความผิดนะครับ แล้วการเลิกจ้างแบบที่ลูกจ้างไม่มีความผิดมีอะไรบ้าง ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือนายจ้างมีความจำเป็นนะครับ อย่างเช่น ภาวะเศรษฐกิจนะครับ ทำให้จะต้องลดอัตรากำลังคน หรือบางครั้งอาจจะถึงขั้นปิดกิจการไปเลยนะครับ ก็จะต้องเลิกจ้างลูกจ้างนะครับ ลองคิดดูครับ ถ้าปิดกิจการไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจ้างลูกจ้างมาทำไมนะครับ เพราะว่าไม่มีงานให้ทำแล้ว ก็จะต้องเลิกจ้างกันไปนะครับ หรือบางครั้งอาจจะเกิดจากลูกจ้างมีอาการเจ็บป่วยนะครับ จนไม่เหมาะสำหรับการทำงานอีกต่อไปแล้ว นายจ้างก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลิกจ้างลูกจ้าง แล้วนอกจากลูกจ้างไม่มีความผิดแล้วนะครับ จะต้องมีประเด็นอะไรอีกที่จะทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิ์เงินชดเชยนะครับ ก็เป็นเรื่องของระยะเวลาการจ้าง หรือเรียกว่าอายุงานนั่นเองนะครับ ถ้ามีอายุงานตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเป็นต้นไปนะครับ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยจากนายจ้างนะครับ ถ้าอายุงานยังไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก็ยังไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยจากนายจ้างนะครับ ซึ่งลูกจ้างที่มีอายุงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ครบ หนึ่ง ปีนะครับ จะได้รับเงินชดเชยที่นายจ้างต้องจ่ายให้ไม่น้อยกว่าค่าจ้าง สามสิบ วัน ส่วนอายุงานต่อไปนะครับ คือมีอายุงานครบ หนึ่ง ปี แต่ไม่ครบ สาม ปี นายจ้างก็จะต้องจ่ายให้ไม่น้อยกว่าค่าจ้าง เก้าสิบ วัน ลำดับต่อไปนะครับ ลูกจ้างที่มีอายุงานครบ สาม ปี แต่ไม่ครบ หก ปี นายจ้างก็จะต้องจ่ายไม่น้อยกว่าค่าจ้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ลูกจ้างที่มีอายุงานครบ หก ปี แต่ไม่ครบ สิบ ปี นายจ้างจะจ่ายให้ไม่น้อยกว่าค่าจ้าง สองร้อยสี่สิบ วันนะครับ และสูงสุดนะครับ ลูกจ้างที่มีอายุงานครบ สิบ ปีขึ้นไป นายจ้างก็จะต้องจ่ายให้ไม่น้อยกว่าค่าจ้างทั้งหมด สามร้อย วันนะครับ นี่คือเงื่อนไขของอายุงานนะครับ ที่นำมาคำนวณจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายให้กับพนักงานนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของการเลิกจ้างโดยได้รับเงินชดเชย แต่ขอย้ำนะครับ ลูกจ้างจะต้องไม่ทำความผิดนะครับ ถ้าทำความผิดอย่างเช่นทุจริตต่อหน้าที่นะครับ หรือละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา สาม วันติดต่อกันไปนะครับ หรือกฎระเบียบของบริษัทกำหนดเอาไว้นะครับ ในเรื่องของความผิดร้ายแรงข้อใดก็แล้วแต่นะครับ แล้วลูกจ้างเกิดไปทำผิด นายจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายเงินตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ